16 20 มีของรางวัลให้อีกชิ้นหนึ่งไหมพี่ลาพร
ฮะ
พี่ลาพรรางวัลมีเหลือเกินอีกชิ้นไหมจะได้
มี
โอเคได้31ได้ กติกาฮะ32มี32ชิ้นหรือเปล่าของรางวัล
โอเคโอเค
เอาละของรางวัลเราไม่เยอะเลยแต่
เฮ้ยแค่32เว้ย
กติกาตั้งให้ได้กรรมการยืนรอบๆด้วยนะคอยรับเผื่อหงายลงไป
อ่ะใครเปิดเพลง
กรรมการอยู่รอบๆด้วยเผื่อเขาหงายหลังไปช่วยรับด้วยวันนี้เราไม่นับสถิติอุบัติเหตุวันนี้เราไม่นับสถิติอุบัติเหตุ พร้อมไหมยังพร้อมแล้วตัว
เปิดเพลง เขาขอเพลงมันๆนะ แม่นกหวีด พัฒนาหน่อยนะนกหวีดอ่ะ เอาเพลงมา เต้นเลย ด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วย
รู้แก้วกันเว้ย
เอาเดินหน่อยเดินหน้าเดิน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 หน่อย เดินหน่อย เพลงยังไม่เพลงยังไม่หยุดเลย
เมื่อกี้ใครเตะ
เอาใหม่ เอาใหม่เพลงยังไม่หยุดเลย
ใครเตะปังหลุดวะเอาไหมเมื่อกี้ปังหลุดเมื่อกี้ปังหลุดยังไม่หยุดเอาไหม
อ่ะเดี๋ยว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 
ไอ้จอยเตะปังหลุดเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับล้อไปอีกให้มันกว้างๆกว่านี้
เมื่อกี้ปังหลุด
ขับเอาไปเองขับเอาไปเองขับเอาไปเลย อ่ะ
เอาไหมเอา
วางเก้าอี้ลง อ้าวเพลง
ดนตรีพร้อมแล้วมาเล
มา
ย
เดินด้วยค่ะเดินด้วยเต้นด้วย
ด้วยมาด้วยมาด้วย
อ้าวอ้าวอุบัติเหตุอุบัติเหตุ ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆหยุดหยุด เป่ายิงฉุบกันเลยเป่ายิงฉุบ อ้าว
คุณจะไปเดิน
ใครที่ไม่ได้เก้าอี้
ไปรับรางวัลด้านหลังเลย
ไปรับรางวัลได้เลยค่ะใครที่ยังไม่ได้เก้าอี้ไปรับรางวัลได้เลยค่ะ
ไปออกแล้วรับรางวัลด้านหลังเลย แจกเลยไอ้น้องแจก เอายัง
ใจเย็นๆ
โอ้เท้าโคตรสวยเลยว่ะมีรอยสัก อ่ะดนตรีพร้อมแล้วไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเก้าอี้ เจ้าหน้าที่เอาเก้าอี้ออก
เอาเก้าอี้ออกก่อน
เก้าอี้ออกสองตัว
สองตัวออกมาสองตัว
สองตัว
สองตัวเลย สองเอาออกสอง อ้าวดนตรีมา
เดินค่ะเดินเดี๋ยวเอา
ไป ไป เอาไปตัวเองเหรอ อะไรวะ แล้วมีใครออกนะเนี่ย
ใครออกเนี่ยไหน
ออกกี่คน
รับรางวัล
เอาออกรับรางวัลรับรางวัล
เก้าอี้ออกห้าตัว
ออกไปห้าตัว
ห้าตัว สตาฟนับเก้าอี้ดีนะนับออกว่าห้าตัว ชิดเข้ามาชิดเข้ามาค่ะชิดเข้ามา
เอากว้างๆจะได้ไม่ตีกัน งานนี้ไม่มีตบกันนะคะพี่น้องไม่มีตบกันนะคะเรารักกันนะคะเอกรัฐรักกันอย่าตบกันนะคะโดยเฉพาะกรรมการอย่ามาตบกรรมการ กลัว กรรมการกลัวโดนตบ
อันนี้ห่างหน่อยนี่ติดไปหน่อยนี่ติดไปหน่อย
ห่างอีกนิดนึง โอเค พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
อ่ะ
พร้อมยังพร้อมแล้วไป
ยังไม่หมดเพลงเหรอเนี่ย
เพลงนี้มันหยุดไวเว้ย
เอาเก้าอี้ไปไหน เอาเก้าอี้ไปไหนเดิน เอาโยกเอา อ้าวรับรางวัลเลยใครไม่มีเก้าอี้รับรางวัล สองตัวเก้าอี้ออกสองตัว ใครเต้นสวยจะมีรางวัล ใครเปิดเพลงเนี่ยหยุดหยุดเปิดเปิดอยู่เนี่ย
เดี๋ยว เอาเพลงต่อไปขอเคลียร์ก่อน
เอาใหม่เอาใหม่ให้เอาใหม่ให้เอาใหม่
เอาเต้นให้หมด
ให้เอาใหม่ ไม่หมด อ่ะยืนเดินอย่าเพลงพร้อมยัง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วเบื่อแล้ว เบื่อกังนัมสไตล์ละ
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมน
อ้าวเริ่ม
คล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ
เริ่มเลยเดินค่ะเดินเดินเดิน
ดังที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้ายังไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยาก
ใครท่าสวยเดี๋ยวมีรางวัล
หา ยใจ
เต้นด้วยอ้าวกองเชียร์บอกให้เต้นด้วยกองเชียร์บอกให้เต้นด้วยเร็ว
ใครท่าสวยมีรางวัล
เต้นหน่อยเร็ว เต้นไปครึ่งชั่วโมงอะ
โลกใบ นี้ที่สดใส
เมื่อกี้บอก
เป็น
เพลงไปแล้วบอกครึ่งชั่วโมงเต็มที่ไม่ต้องห่วง
ไม่มีฝนฟ้าครามมาดอกสวยไม้งาม
เดี๋ยวร อช่วง ก่อนนะ
อย่าเดินเหมือนคนมีเรี่ยวหมดแรงสิ
มองกันได้นะมองกันตีได้นะมองกันตีด้วยได้
มีชีวิตชีวากันหน่อย
เอาไปไปแล้วไป
เดินนี่ยัง
รอแล้วไม่ไหวแล้วบอกนั่งรอ เขาไวกว่ายอมเขายอมเขา
เก้าอี้ตัวเดียวจะฆ่ากันตายรับรางวัลค่ะรับรางวัล
พี่เขาบอกพี่ขอโทษพี่ขอโทษอย่าถือสาพี่เขาพี่ขอโทษพี่ไว อ๋อกี่ตัว
สาม
สามตัว
สาม เดี๋ยวค่ะเพลงเดี๋ยวเราแป๊บนึงยังไม่จัดเก้าอี้ไม่เสร็จเดี๋ยวค่ะ ไม่ร้อนร้อนร้อนหลบมาทางนี้
เออแสบผิวหมดละ
ตรงๆหน่อยตรงๆหน่อย เฮ้ย ออกมาข้างนอกเดี๋ยวตาย
นะ
ตาย
เหรอเดี๋ยวตายอะโอเค
อ้าวเพลงมา
เอาเคลียร์เพลงเสร็จแล้วเปิดได้เลย ระวังยายแจ๋วไว้ดียายแจ๋วอ่ะ พี่อยากได้กี่ครั้งไปเลย ได้หน่อยได้หน่อย พี่อยากได้กี่ครั้งว่าไป ได้หน่อยแล้ว มีชีวิตชีวา
เหมือนจะไม่ขยับกันไปไหนเลย
ได้หมด โอ้เล่นเก้าอี้กันหน้าดูเลย
ไม่ ขาตายกันแล้วกันนะขาตายแล้วกัน
เต้นกันหน่อยแล้วเต้นกันหน่อย
จะมาเก้าอี้ทำไมมันนั่งตามตัว
เฮ้ยใครอยู่ใกล้คนนี้ระวังเลยนะ โอ้โหตาย โอ้ยผู้ชายคนเนี่ยผู้ชายสี่คนไว้สู้เขา
ผู้ชายออกอีกแล้ว
ผู้ชาย
อ่ะรับรางวัลเลยรับรางวัลค่ะ
คราวนี้ผู้ชายมันไวกว่าเว้ย
ตายบัวผันไปแล้ว
ผู้ชายไวกว่ารับรางวัล
เหลือ3ตัวพอ
ฮะ เอาออกสาม
เอาให้เหลือ 3ตัวค่ะให้เหลือ 3ตัว
เหลือสามตัวเหลือสามตัว เอาออกสี่ เอาออกสี่
ให้เหลือ3ตัว อย่าฆ่ากันนะอย่าฆ่ากันนะ
คนเดินบอกกูไม่ไหวแล้ว
ฮะ ไม่ได้
คนเดินกูไม่ไหวแล้ว คนเล่นบอกกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เขามีแชมป์เก่าอยู่ด้วยนะเว้ยเฮ้ย
ฮะ
นี่
ใคร
เสื้อฟ้าเป็นแชมป์เก่า
แชมป์เก่า อ๋อ ไอ้แจ๋วเนี่ยนะ เอาสาม เอาให้ชิดกันเลยให้ชิดกันเลยให้ชิดกันเลย
เอาติดกันเลย3ตัวค่ะติดเลย
ไป ระวังหน่อยระวังหน่อย เฮ้ยขอเสียงหน่อยเพลงอ่ะขอเสียงหน่อย
เอารับด้วย
เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิต ให้มันสดใสสุขไปทั่วกัน
รื่นเริงเถลิงศกใหม่
ร่วมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบันเจิดเถิดขัน พี่น้อง
ร่วมชาติเดียวกัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเลยโอ้ยหน่อย สุดยอดเลย
เหลือผู้หญิงคนเดียว
สุดยอดแค่มือหน่อยสุดยอด มา
ตัวเดียว
สุดตายมึงสุดตาย นะแตะมือหน่อยให้พลัง เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
เหลือสุภาพสตรีคนเดียว
รอบตัดสินรางวัลที่หนึ่งเนี่ยชูรางวัลหน่อยดิจะได้มีกำลังใจหน่อยได้กระติกน้ำร้อนนะคะที่หนึ่งเอาไปต้มน้ำเอาไปต้มน้ำชงกาแฟอย่าไปลวกนะ
ปานีผู้หญิงบ้างนะ
ดนตรีพร้อมยังพร้อมนะไป นับหน่อยนับหน่อย
วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่เกิดเรื่องเรื่องไหนจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันไปให้มันสดใสสุขไปทั่วกัน
ไปทั่วกัน รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเถิดธรรม พี่น้องชาติเดียวกัน พี่น้องชาติ
มี replay ไหมมีภาพ replay ไหม
ขอภาพ replay ตัดสินเลยดีกว่า
replay หน่อยดิ โอ้ยสุดยอด ยอมไหมยอมไหมคะยอมยอม